นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงตัวน้อยน่ารักคนหนึ่ง เธอชอบใส่หมวกคลุมผมสีแดงสดใสอยู่เสมอ ทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงรักคุณยายมาก และคุณยายก็รักหนูน้อยเช่นกัน วันหนึ่ง คุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดง ได้เตรียมตะกร้าขนมและผลไม้แสนอร่อย เพื่อให้หนูน้อยนำไปเยี่ยมคุณยายที่กำลังไม่สบายเล็กน้อย
ลูกจ๋าช่วยนำตะกร้าขนมนี้ไปให้คุณยายที่บ้านท้ายป่าหน่อยนะลูก ระหว่างทางอย่าแวะคุยกับคนแปลกหน้านะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่ หนูจะรีบไปรีบกลับนะคะ
หนูน้อยสวมหมวกสีแดงเดินไปตามทางเล็กๆ ในป่าอย่างร่าเริง เธอร้องเพลงอย่างมีความสุข และชื่นชมกับดอกไม้และผีเสื้อที่บินอยู่รอบๆ ทันใดนั้นเอง หมาป่าตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมา หมาป่าตัวนี้ดูเจ้าเล่ห์ มันยิ้มและทักทายหนูน้อยหมวกแดง
สวัสดีจ้ะหนูน้อยหมวกแดง กำลังจะไปไหนจ๊ะตะกร้าขนมน่าอร่อยเชียว
หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านท้ายป่าค่ะ
หมาป่าคิดแผนเจ้าเล่ห์ มันจึงชวนหนูน้อยหมวกแดง ให้แวะเก็บดอกไม้สวยๆ ข้างทาง
โอ้โหดอกไม้พวกนี้สวยจังเลยนะ ทำไมไม่ลองแวะเก็บไปฝากคุณยายหน่อยล่ะจ๊ะ คุณยายต้องดีใจแน่ๆเลย
คุณแม่บอกว่าอย่าแวะคุยกับคนแปลกหน้า แต่ดอกไม้ก็สวยจริงๆด้วย
หนูน้อยหมวกแดงหลงกลหมาป่า เธอจึงแวะเก็บดอกไม้สวยๆ อย่างเพลิดเพลิน ส่วนหมาป่าก็รีบวิ่งไปตามทางอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังบ้านคุณยายทันที เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านคุณยาย มันก็เคาะประตู
คุณยายจ๋า หนูเองจ้ะ หนูน้อยหมวกแดงมาเยี่ยมค่ะ
เข้ามาเลยจ้ะหนู ยายไม่ได้ล็อกประตู
ทันทีที่คุณยายเปิดประตู หมาป่าก็กระโจนเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว มันจับคุณยายมัดมือมัดเท้า และขังคุณยายไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงียบเชียบ
โอ้ย เจ้าหมาป่า ปล่อยยายนะ
จากนั้น หมาป่าก็สวมชุดของคุณยาย สวมหมวกคลุมหัว และนอนอยู่บนเตียงทำท่าทางเหมือนคุณยาย เพื่อรอหนูน้อยหมวกแดง
ไม่นาน หนูน้อยหมวกแดงก็เดินมาถึงบ้านคุณยาย เธอรู้สึกแปลกใจที่ประตูเปิดอยู่ หนูน้อยเดินเข้าไปในห้องนอน และเห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียง
คุณยายจ๋า หนูเอาขนมกับดอกไม้มาเยี่ยมค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นว่า คุณยายดูแปลกไปจากเดิมมาก
คุณยายคะ ทำไมหูของคุณยายถึงได้ใหญ่จังเลยคะ
ก็จะได้ฟังหนูได้ชัดๆเนี่ยจ๊ะ
แล้วทำไมตาของคุณยายถึงได้โตจังเลยคะ
ก็จะได้มองเห็นหนูได้ชัดๆเนี่ยจ๊ะ
แล้วทำไมปากของคุณยายถึงได้ใหญ่จังเลยคะ
ก็จะได้กินหนูได้ง่ายๆไงล่ะ
ทันใดนั้นหมาป่าก็กระโจนออกจากเตียง เผยร่างจริงออกมา หนูน้อยหมวกแดงตกใจสุดขีด
ช่วยด้วยหมาป่า หมาป่ามาแล้ว ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
เสียงกรีดร้องของหนูน้อยหมวกแดงดังไปทั่วป่า ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียง ก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้านคุณยายอย่างรวดเร็ว ถือไม้ถือจอบพร้อมที่จะช่วยเหลือ เมื่อหมาป่าเห็นชาวบ้านวิ่งเข้ามา มันก็ตกใจกลัว และรีบวิ่งหนีออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านช่วยกันไล่หมาป่าออกไปจากหมู่บ้าน หนูน้อยหมวกแดงรีบวิ่งไปเปิดตู้เสื้อผ้า และช่วยคุณยายออกมาอย่างปลอดภัย
โอ้ย ขอบใจนะหนูน้อยหมวกแดง เกือบไปแล้วเชียว
หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายได้กินขนมและผลไม้ด้วยกันอย่างมีความสุข หนูน้อยหมวกแดงได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้นว่า ไม่ควรพูดคุยหรือไว้ใจคนแปลกหน้าโดยง่าย และต้องเชื่อฟังคำเตือนของผู้ใหญ่เสมอ